สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหรั่งนะครับผมที่ช่องหรั่งรถเก๋งนะครับวันนี้มีนี่เลย สุดยอดนะครับคันนี้แฮชแบ็กนะ ถือว่าเบอร์หนึ่งนะครับผมสำหรับช่วงหนึ่งเลยนะเบอร์หนึ่งมากๆนะสำหรับรถแฮชแบ็กสมรรถนะดีนะครับเครื่องยนต์ปังมากๆนะตัวนี้1,800เลยนะครับ ได้ iVTEC นะครับตัวนี้เป็น Honda HRV 1.8 ตัว EL นะครับนี่เป็นไงท็อปสุดเลยนะครับท็อปสุดเลยของเครื่อง 1.8 นะ ตัวนี้สภาพสวยมากๆนะครับผมหล่อสุดๆนะครับผมล้อมงล้อแม็กใหม่หมดนะตัวนี้อยู่ในโฉมปี 2018 นะครับขายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นผมยังว้าวเลยนะราคาดีมากๆนะครับ 559,000 นะ ราคาสุดจะแจ่มนะครับผมได้โฉมปี 18 เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะตัวนี้ 98,000 กิโลเท่านั้นนะถือว่าไมล์น้อยเลยนะครับไมล์ 90,000 นะเอาเรื่องสุดๆนะครับได้สีดำหล่อๆแบบนี้นะสาย เน้นชอบแบบแฮชแบ็กนะครับสมรรถนะดีขับขี่ดีนะต้องคันนี้เท่านั้นนะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับรีบมาถ่ายแต่เช้าอีกแล้วนะคันนี้บอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ ถ้าปี 18 ขายเพียง 559,000 และได้ 1.8 EL แบบนี้แล้วเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับผม บอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนรีบมาถ่ายอัปเดตก่อนเลยนะครับอยากให้ลูกค้าที่อยู่ทางช่องของหรั่งรถเก๋งนะครับได้คันนี้ไว้ใช้งานมากกว่านะมา เดี๋ยวพาดูนะครับผมเหลี่ยมมุมตัวรถทุกอย่างนี่เนียนสนิทนะครับอันนี้ยัง ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเข้ามานี่ยังป้าย QC ยังอยู่ด้านหน้ารถอยู่เลยนะครับมาดูไฟหน้ากันเลยนะครับตะเข็บด้านข้างทุกอย่างใหม่กิ๊กนะครับผม ไฟนะครับสวยงามนะกรอบโคมนะครับเดี๋ยวต้องขัดล้างอีกสักรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับกระจังด้านหน้านี่บอกเลยว่าสวยกิ๊บ นี่โครเมียมนะครับตัดกับสีเทาเงาเงาเลยนะนี่เทาเงาเงาเลยนะครับ ตัวกรอบโคมนะครับสองฝั่งนี้เดี๋ยวขัดเลี่ยมให้นะครับผม นี่ ยังหล่อไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับทรงสเกิร์ตทุกอย่างไม่มีแตก ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ ล้อแม็กนะครับผม นี่ล้อแม็กอย่างสวยเลยนะครับ นี่หล่อๆเลยนะ ลายอะไรนะลายใบพัดนะครับลายใบพัดนะ นี่อย่างสวยนะครับยางปี 2021 ด้วยนะครับใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับ นี่ถ้าวันนี้รีวิวอื่นๆหน่อยครับขออภัยด้วยนะครับพอดีเช้าเกินนะตัวนี้นะครับขอบ 17 นะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะ ตัวซุ้มด้านในโช้คเชิ้คทุกอย่างนะแต้มสียังมาแบบครบๆหมดเลยนี่ เหลี่ยมมุมนะครับผมลักยงลักยิ้มไม่มีนะครับสวยงามมากๆนะครับคันนี้กันสาดติดให้เรียบร้อยฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยรอบคันนะและแถมจะอย่างดีด้วยนะครับกัน UV ได้ 100% แน่นอนนะอย่างเงี้ย เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับผมโอ้โหนะใหม่นะ ใหม่มากนะนี่ยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับผม ยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับ สวยงามนะนี่เห็นไหม ป้าย QC ยังติดอยู่เลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใหม่จริงนะเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับ โอ้โหนะสวยนะครับสวย ผมยังชอบเลยนะ มาเดี๋ยวขออนุญาตลดแอร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้าไมค์เนาะนี่เรือนไมล์นะครับผมสวยงามเลยนะครับเรือนไมล์สวยงามเลยขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะครับ นี่เป็นไง โหนะเรือนไมล์นะครับหล่อมากๆนะครับผม เลขไมล์ 98,000 กิโลนะครับ336แถมให้อีกนิดนึงนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะ หน้าจอนะครับผมมาครบๆนะครับพร้อมกล้องถอยนะครับค่อนข้างคมค่อนข้างชัดนะสำหรับHRV เนาะกล้องหลังนี่ค่อนข้างชัดจริงๆนะครับผม นี่แอร์นะครับเป็นออโต้นะครับผมคอนโซลทุกอย่างนี่บอกเลยว่าใหม่กิ๊กจริงๆนะครับ โหนะใหม่นะครับ ใหม่นะลูกค้าเอาไปใช้ต่อได้แบบยาวๆแน่นอนนะครับคันนี้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแน่นอนนะครับ คอนโซลนะครับดูครับนี่ เดี๋ยวโฟกัสที่รองเท้าผมนะนี่นะครับเป็นไงที่ใส่กุ้งใส่แก้วนะครับเนียนสนิทเลยนะ โห คอนโซลเท่มากๆนะครับ คอนโซลเท่มากๆนะ push start นะแดงๆแบบนี้เลยสวยจัดนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็โทรหาหรั่งด่วนๆนะครับที่ 0986276862 นะครับหรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะ ตัวเบาะนะครับผมนี่เป็นไงปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับผมหัวนน็อตโครงสร้างทุกอย่างใหม่กิ๊กนะสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบๆนะครับผมคานนี่หล่อจัดนะ เอาเรื่องนะครับ เบาะด้านหลังนะครับผมสวยเนียนแน่นตึงเปี้ยนะครับผมนี่ ยังหล่อนะ ฝ้าด้านบนนะครับผมนี่มีซันรูฟด้วยนะครับ มีซันรูฟด้วยเอาเรื่องนะตัวนี้ 1.8 EL เนาะมีซันรูฟอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าลูกค้าเอาไปใช้ต่อได้แบบสวยๆนะครับผมทุกออปชั่นมีครบเนาะใครที่สนใจนะครับ Honda HRV คันนี้นะครับผมต้องจองด่วนนะครับต้องจองด่วนเท่านั้นนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ด้วยนะครับกล้องหลังก็มีนะครับครบเครื่องจริงนะคันนี้ นี่เป็นไง ด้านหลังเท่มากนะผมชอบนะ HRV นะสวยนะครับ ไฟท้ายนะครับผมก็สภาพแรกเข้านะครับก็ค่อนข้างที่จะเนียนนะ เนียนสนิทเลยนะครับ นี่ ตาโลโก้ HRV นะครับเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ยังหล่อนะครับยังหล่อ บอกได้คำเดียวว่ายังหล่อนะมา ผมทาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ อันนี้พรมนะครับผมช่างก็ ถอดออกมาเตรียมแล้วเตรียมนะครับผมเตรียมที่จะ เอาไปทำการสปานะครับผมภายนอกภายในให้ก็มีพรมกระดุมนะครับผมยังหล่อ นะโครงสร้างนะครับเดิมหมดนะครับผมนี่เมคอาร์ตตึงๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เมคอาร์ตตึงๆสวยๆแบบนี้เลย หล่อจัดนะครับผมคันนี้ โครงสร้างดีนะครับผมก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเนาะในการซื้อรถมือสองนะครับ รถชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะครับผมไม่มีมาอยู่ในช่องหลังแน่นอนนะครับบอกเลยว่ารถต้องคัดเกรดนะ เกรด A แน่นอนนะครับเล่มชำรุดสูญหายก็ไม่มีนะครับผมเน้นถูกกฎหมายนะครับผมผิดกฎหมายตอนนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถลูกค้าสามารถมั่นใจในการซื้อรถมือสองได้นะครับผมตอนนี้นะ ถือว่า รัดกุมให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับทั้งเรื่องไฟแนนซ์เองอะไรเองนะมีชนหนักอะไรมาเขาก็เริ่มไม่รับการจัดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าคัดเกรดซะส่วนใหญ่แน่นอนนะครับ มาหัวน็อตนะครับผมใสๆสวยๆนะครับผมสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาครบๆหมดนะ นี่ แผ่นเพจนะครับเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะครับผมก็ภายในก็เบาะเบอะนะคอนโซลภายในใหม่หมดเลยนะครับ คันนี้คุ้มแน่นอนเลขไมล์ 98,000 กิโลเข้าใหม่สดๆร้อนๆแบบนี้จองด่วนๆนะครับผมจองด่วนๆ จองไม่ทันนี่อดแน่นอนนะครับคันนี้ 500,000 เองเนาะ 559,000 ได้ HRV ไปใช้นะคุ้มมากๆนะครับ มาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับ มา เครื่องยนต์นะครับ iVTEC นะครับผมห้องเครื่องก็จะหล่ออย่างนี้เลย นี่ห้องเครื่องก็จะหล่อแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหใหม่มากนะคันนี้นะครับ เป็นไง ABS นะครับผมตัวฟูกด้านหลังเครื่องทุกอย่างนะครับใหม่หมดเลยนะครับแพนให้ดูแบบช้าๆเลยนะ นี่สวยงามมากๆนะครับคันนี้ แบตเบิดนะครับผมเนียนสนิทเลยนะ นี่เนียนสนิทเลยนะครับฝากระโปรงนะครับผม นี่สวยๆนะครับฝากระโปรงนี่เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับฟูกนะครับผมด้านบนฝากระโปรงกันความร้อนนี่แบบ 100% นะมาจากโรงงานแน่นอนนะครับ <coughs> ปั๊มตาสติกเกอร์มก.ติดมาเรียบร้อยนะครับผมนี่ QR code ติดมาครบๆนะ สวยงามแน่นอนนะครับคันนี้ตะเข็บด้านข้างทุกอย่างนะครับผม เบ้าไฟนุ่งเบ้าไฟหน้านะเนียนสนิทเลยนะ ตัวคานนะครับผมไม่มีคดไม่มีงอนะเมคอาร์ตตึงๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ ยังรอนะครับใครนะครับผมที่กำลังตามหานะครับ Honda HRV นะครับปี 2018 ราคา 559,000 บาท เลขไมล์ 98,000 กิโลสีดำคันนี้นะโทรหาหรั่งด่วนๆนะครับ 0986276862 นะครับ คุ้มมากๆนะครับ 559,000 ได้ 1.8 ตัว EL ไปใช้งานเนาะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องรีบโทรด่วนๆนะครับจองให้ทันนะครับคันนี้ โทรหาหรั่งเลยนะครับหรือไม่ก็ add ไลน์มาได้นะครับผมเดี๋ยวมีลิงก์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับก็สามารถ add กันมาดูรถจริงได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ หรั่งขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หารถเก๋งงานดีแบบนี้มาให้ลูกค้าชมกันอีก สำหรับลูกค้านะครับผมที่มีญาติพี่น้องที่จะซื้อรถอยู่แล้วนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ ผมก็ฝากแนะนำช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ